สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเครื่องประดับสีแดง มักจะมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว เรียกว่าเป็นหัวใจของคนในกลุ่มเลยก็ว่าได้ ชอบการผจญภัย อีกทั้งยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำสิ่งต่างๆมากมาย เป็นคนสนุกสนานกับสิ่งต่างๆรอบตัว มีดนตรีและกีฬาเป็นเพื่อนแก้เหงา แต่บางครั้งก็ทำอะไรไม่ค่อยได้คิด จนบางทีอาจเป็นการทำร้ายคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ สำหรับเครื่องประดับที่เป็นหินหรืออัญมณีที่มีสีแดงได้แก่ ทับทิม โกเมน โมลา และคาเนเลียน ใครที่หลงใหลในเครื่องประดับสีส้ม เป็นบุคคลที่ใครๆนั้นก็อยากจะอยู่ใกล้ด้วย เพราะจะมีความสุข เป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และยังพร้อมที่จะดูแลให้ผู้อื่นนั้นมีความสุขขึ้นมาอีกด้วย และนี่คือเสน่ห์ของผู้หลงใหลในอัญมณีสีส้ม ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าคนที่ชอบหินหรืออัญมณีสีนี้มักจะเป็นนางพยาบาล แต่ขณะเดียวกันก็ต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง อย่าทำตามความคิดเห็นของตัวเองมากเกินไป สำหรับเครื่องประดับที่เป็นหินหรืออัญมณีที่มีสีส้มนั้นได้แก่ อัมพันธ์ โทพาส ซิททีน โกเมนสีส้ม และอะเกตสีส้ม เครื่องประดับสีเหลืองเหมาะกับคนเจ้าระเบียบ รักความสะอาด ประมาณว่าต้องเนียบสุดๆ คือผู้ที่ชอบเครื่องประดับสีเหลือง นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีความสามารถในการเชื่อมความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆได้ดีแบบสุดๆ เป็นคนสนุกสนานร่าเริง พูดได้ว่าอยู่ด้วยแล้ว ความทุกข์นั้นหายไปปลิดทิ้ง แต่ก็มีข้อเสียคือ ชอบทำตามใจตัวเองมากเกินไป สำหรับเครื่องประดับสีเหลืองหรือหินสีเหลืองนั้น ได้แก่ ซิททีน เลมอนควอตซ์ บุษราคัม อัมพันธ์สีเหลือง และอะเกตสีเหลือง ใครที่รักหินหรือเครื่องประดับสีเขียว มักจะเป็นคนที่เยือกเย็น สุขุม ทำอะไรมักจะมีความรอบคอบอยู่เสมอ ในบางครั้งเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว มีความรับผิดชอบสูง เป็นคนที่ทุ่มเทในความรักมาก ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ถ้าเมื่อใดมั่นคงในจิตใจน้อยลง อาจทำให้เป็นคนที่มีจิตใจริษยาตาร้อนได้ สำหรับเครื่องประดับที่เป็นหินหรืออัญมณีสีเขียวนั้นได้แก่ มรกต ทูมาลีน หยก มาลาไคต์ เทอร์คอยซ์ และเขียวส่อง เพื่อนๆที่ชอบเครื่องประดับสีคราม เป็นคนที่มีจินตนาการ โรแมนติก มักจะประสบความสำเร็จในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ มีสัมผัสพิเศษ มักจะสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในบางทีจะมีเซนส์บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะสัมผัส สิ่งสำคัญนั้นต้องไม่หลงไหลไปกับสิ่งนี้มากจนเกินไป เพราะสิ่งต่างๆต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริง สำหรับเครื่องประดับที่เป็นหินหรืออัญมณีที่มีสีครามนั้นได้แก่ โซดาไลท์ เทอร์คอยส์ โทพาส อะความารีน และคริสโคลา สำหรับใครที่ชอบสีม่วง ไม่ว่าจะเป็นม่วงไวโอเลต ม่วงเข้ม นั้นเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินค่อนข้างสูง ทั้งทางด้านจิตรกรรม ดนตรี หรือนักประพันธ์ เป็นคนที่มีมุมมองความคิดแปลกใหม่ ในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ พร้อมที่จะนำมาเสนอให้กับคนอื่นๆ ได้ชื่นชมกัน นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้น มักจะมาสายอยู่เสมอ ที่สำคัญจะต้องระมัดระวัง ที่จะตกอยู่ในห้วงของความเพ้อฝันมากเกินไป เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าบ้าได้ สำหรับเครื่องประดับที่เป็นหินหรืออัญมณีสีม่วงนั้นได้แก่ อเมทิสต์ ไอโอไลท์ ซูจิไลท์ และ ซัฟไฟร์สีม่วง ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ